บริษัท Septillion จำกัด นำเข้าและจัดจำหน่ายเครื่องพิมพ์สามมิติทุกเทคโนโลยี อาทิ เครื่องพิมพ์สามมิติระบบวัสดุเส้นพลาสติก วัสดุเรซิน วัสดุผงพลาสติก และวัสดุผงโลหะ มีเครื่องพิมพ์ให้เลือกมากกว่า สิบสอง แบรนด์ จากหลากหลายประเทศทั่วโลก ประกอบด้วย Ultimaker Formlabs Zortrax อี โอ เอส Black Belt Poland FlashForge Bambu Lab Mimaki Apium และ Tiertime บริษัทก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เราจึงเชี่ยวชาญด้าน Additive Manufacturing และเป็นผู้นำด้านเครื่องพิมพ์สามมิติ พร้อมด้วยทีมงานวิศวกรคุณภาพ มากประสบการณ์ ที่พร้อมให้คำแนะนำและให้บริการลูกค้าทุกท่าน ทุกช่วงการตัดสินใจ ทั้งก่อนการขาย ระหว่างตัดสินใจ และบริการหลังการขาย จากวิศวกรที่ได้รับการรับรองจากผู้ผลิตเครื่องพิมพ์สามมิติ ทำให้มั่นใจได้ว่า ลูกค้าทุกท่านจะได้รับคำแนะนำและบริการที่มีมาตรฐาน เช่นเดียวกับผู้ผลิตเครื่องพิมพ์สามมิติ นอกจากนั้น เรายังมีบริการพิมพ์ชิ้นงานสามมิติให้บริการอีกด้วย ทั้งวัสดุเส้นพลาสติก วัสดุเรซิน วัสดุผงพลาสติก และวัสดุผงโลหะ ตอบโจทย์งานของลูกค้าทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นงานด้านการศึกษา งานผลิตชิ้นงานต้นแบบ งานอุตสาหกรรมการผลิต งานด้านการแพทย์และการทันตกรรม งานสถาปัตยกรรม งานศิลปะ ตั้งแต่รายย่อยไปจนถึงรายใหญ่ ปลดล็อกธุรกิจของคุณด้วยเทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติ ที่จะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มศักยภาพของธุรกิจของคุณ นึกถึงเครื่องพิมพ์สามมิติ นึกถึงเรา Septillion ทรี ดี Printing Experts